โอเค วันนี้วันอาทิตย์ กะว่าจะออกไปเที่ยว แต่สภาพฝนตกค่ะ ไม่เห็นแน่ๆเลยแต่ฝนตกนะจ๊ะ นี่ก็เลยมาถ่าย ห้องตัวเอง โอเค ห้องเบอร์สองศูนย์หกอ่ะกลับด้านนะจ๊ะ เข้าห้อง สภาพห้องครัว อ่ะ ดู ดู ดู
โอเค <laughs> ทำมาม่าอยู่
อืม นั่นแหละ ไม่ไปไหนไม่ได้ ประตูก็ล็อกไม่ได้ ขอบใจนะที่คนทำกุญแจมาให้ เศร้าใจอันนี้ห้องเพื่อน ห้องเพื่อนอย่าไปดูเลย
โอ้ยร้อน
นี่ที่กินข้าว มีโต๊ะสี่โต๊ะเลยอยู่กันเจ็ดคน
โอ้ยร้อนร้อนร้อน
อันนี้โซฟานะจ๊ะ ไฟก็มีอยู่แค่สามดวง ตรงห้องนั่งเล่นไม่มีไฟ เจริญไหม นี่ระเบียง นี่วิวที่เห็นนะ วิว ฝนตก ถ่าย ถ่ายไม่ติด ถ่ายไม่ติดฝน นี่ นี่ห้องซักผ้า มีห้องซักผ้าเป็นของตัวเอง นี่ก็เครื่องปั่นผ้า ไม่ อบผ้า โอเค ไปห้องนอน นี่ห้องนอน ไฟมีแค่โคมไฟอันเดียว สภาพห้องไม่ได้เก็บ นี่มีตู้เสื้อผ้า ตู้เสื้อผ้ามืดตึ๊บ ข้างในก็ของเราแค่นั้นเอง อันนี้ค่ะ มี สวิตช์ไฟแต่ เปิดไฟไม่ได้ นี่ห้องน้ำ ห้องน้ำ ห้องนี้ใช้กันสี่คน มีอ่าง แต่ไม่ใช้อ่างหรอก นี่ก็มีที่เก็บของ สภาพ ก็นี่แหละ เก็บของเรา อ๋อ อีกเรื่องหนึ่ง ที่เป่าผมห้ามเอามาจากประเทศไทย เพราะมันจะใช้การไม่ได้ค่ะ ควรจะซื้อที่นี่ ถูกสุดเลฟลอนสิบเหรียญ อันนี้ โอเค โอเค ไปแล้ว บาย